พายเรือเล่นครับ FC คืนนี้พายเรือเล่นสักหน่อย <coughs> พายเรือเล่นครับพายเรือเล่น ดูหมายก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพายขึ้นมาตกเอา ดูหมายก่อนดูหมายก่อนพายเรือเล่นนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าจะเล่าให้ฟัง น้ำแรงมากดู <coughs> ภาวนาอย่าให้แม่ผมดูนะแล้วแม่ดูแล้วตกใจ ว่าทำไมน้ำแรงจัง ไม่ใช่เก็บเบ็ดนะครับกำลังมาถึงนะก็พายเรือดูหมายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลางคืนจะได้รู้ครับว่าจอดตรงไหนบ้าง ว่าจอดตรงไหนตกได้มั่ง นะครับ พายเรือเล่นพายเรือเล่น นี่น้ำปิงนะครับน้ำปิงนะ จะพายขึ้นมาเนี่ยขากลับมาเนี่ย พายเรือเล่นพายเรือเล่นครับ น้ำปิงครับน้ำปิงเชียงใหม่ หาสักตัวบอ พายมาไม่ไกลนะครับนิดเดียวเอง ดูหมายไปก่อน นี่ดูหมายไปก่อน หมายสวยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเล่าให้ฟัง กลัวตกแล้วมันไม่กินนี่ผมอายเลยนะบอกให้จอดปุ๊บตกปั๊บมันไม่กินนี่อายอายเลยนะ บอกให้อายมากๆเลยนะ แต่มันกินเลยแต่มันไม่รู้มันจะกินตรงไหน ตรงนี้ก็สวยครับนี่เห็นไหม แนวนี้นะครับนี่มีพุ่มไม้อยู่บริเวณนี้ ตรงนี้ก็น่า ตรงนี้ก็เด็ดครับตรงนี้อันนี้ นี่ตรงนี้ นี่ก็สวย เห็นไหมครับน้ำมันแทงเข้าไปข้างในนั้น พายเรือเล่นว้าพี่เสือฝนตกหนักอ่ะ ตรงนั้น นะ เอาสักหมายก่อนลองเทสดูก่อนเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างอีกเยอะ ว่ามันมีปลาไหม อันดับแรกเลย ไม่ใช่ไปมั่วถ้ามีปลาจะได้พายกลับได้ง่าย ใช่ไหม FC โอ้ดูน้ำป่ะ นี่เห็นไหม แรงมากเลย ดูน้ำต้องมาจับกอไผ่ไว้นะครับไม่ได้ ถ้ามันกล้องมันสั่นอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ย รู้มันกินไหมนะ ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลองดูนี่ที่ทุกคนถามว่าทำไมเรือผมไม่ไหลนี่ผมมัดไว้อย่างนี้ไว้อยู่นะ อย่าตกใจนะที่มันไม่ไหลก็เพราะว่าผมมัดตรงนี้ไว้นะ ผมมัดไว้ มันก็เลยไม่ไหล เห็นไหมมันก็ไม่ไหล นะครับ ไม่ต้องตกใจ ว่าทำไมมันไม่ไหลพี่ทำไมเรือพี่ไม่ไหล นะครับ FC ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะทำไมเรือไม่ไหลครับ ตัวเดียวนะทุกท่าน ถ้าได้ตัวเดียวผมขออนุญาตไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้มีเวลาตกเต็มที่แล้ว รอพรุ่งนี้เช้านี่เหยื่อหมักครับตัวนี้เลยครับ ก็ไม่รู้สิครับขอบคุณครับ FC 40 กว่าท่านที่เข้ามารับชม ดูนี่เนื้อเหยื่อ เห็นไหม เนียนนุ่มเนียนนุ่มเทสเหยื่อนะครับเพิ่งเสร็จนะครับชุดนี้ เทสเหยื่อครับเพิ่งเสร็จ อุ้ย น้ำก็แรงทุกท่าน นี่อย่างนี้เลย นะเทสเหยื่อก่อน โอ้อะไรก็ไม่พร้อม ข้างล่างผมนี่มันเป็นกระชังปลานะ ข้างล่างนี้มันเป็นกระชังปลานะ FC เบ็ดที่ใช้ผมใช้เป็นเบอร์8นะวันนี้ เพราะว่าปลาตรงนี้มันตัวจะใหญ่หน่อย ปากมันใหญ่ก็ปาก ตะเบ็ดใหญ่ๆให้มันหน่อย นะครับมันกินจะได้อยู่ปึ๊ดเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหมายแรกกันนะ สักตัวนะว่ามีไหม ถ้าไม่มีผมกลัวอายไม่ใช่อะไร อ่ะเห็นไหมชัดไหม นี่ครับปั้นเหยื่อเหมือนเดิมปั้นอย่างนี้เห็นไหม ง่ายๆขอบคุณนะครับ4,700,000 คนเข้ามาชม นี่ครับตะกั่วก็เป็นเบอร์400 กรัมน้ำแรงๆอย่างนี้ตะกั่วไม่พัดนะบอกให้ ตะกั่วไม่ปลิวนะ น้ำแรงๆอย่างนี้ตะกั่วไม่ปลิวนะบอกให้ อ่ะรอสักแป๊บหนึ่ง เหยื่อไปแล้ว รอปลามันเดินทางขึ้นมา มันมีตัวมันก็ขึ้นมานะเดี๋ยวต้องรอมันหน่อยนึงแต่ว่า เอาแล้วก็เรียบร้อยครับมาแล้วเห็นไหมทุกท่าน นี่ตัวแรก เห็นไหม ดันเป็นปลากดคังอีก ขอไซส์5 โลก็ไม่ได้ ไม่กลืนนะครับตัวนี้ไม่กลืน ไม่กลืนแล้วก็ปล่อยนี่ครับเหยื่อก็ไม่รู้สิครับ มีครับมีส่งครับทักเข้าไป ในข้อความได้เลยนะตัวนี้เราก็ปล่อยมันเนาะเพราะมันยังใหญ่ได้อีกนะกลางคืนจะกินจัดนะผมบอกให้อันนี้ผมมาตกกลางคืนสักคืนหนึ่ง นี่ปล่อยเนาะนี่เห็นไหม FC มันเป็นหางแดงนะ ตัวมันเล็กมากเลยปล่อยไป เราปลากดเหลืองถ้าปลากดคังมันต้องใหญ่ๆถึงจะเอาได้ อ่ะดูต่อนะครับถ้าไม่มีตัวแป๊บเดียวนะครับ อ่ะดูต่อ อย่างว่าครับรอสักแป๊บหนึ่ง ล้างมือหน่อย รอได้ครับอย่างนี้รอแป๊บเดียวมีตัวมันก็มา ขอตัวหนึ่งจ้ามาเลยจ้า รอสักครู่นะครับ ถ้ามีตัวเราก็นั่งต่อได้แต่ถ้าไม่มีก็ แยกย้าย นะครับ แยกย้ายได้เลยไม่ต้องรอ เดี๋ยวรอให้เหยื่อมันแตกก่อนมันมีอยู่แล้วครับทุกท่านเพราะมันเป็นกระชังปลายาวข้างในนู้นเลยแต่เราต้องรอให้ปลามันขึ้นมาหน่อยนะครับ รอให้ปลามันขึ้นมา รอแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมก็รอแป๊บหนึ่ง นะครับขอบคุณนะครับ60กว่าท่านที่เข้ามารับชม ตัวเล็กลูกปลา รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้สักตัวหนึ่งก็ได้ตกแล้วนะ รอแป๊บหนึ่งครับ น้ำแรงมากเลยเนี่ย น้ำขึ้นด้วยทุกท่าน ลูกปลาตอดหมดเลยครับเหยื่อ ปลาเล็ก สวัสดีนะครับ FC 66 คนที่เข้ามารับชมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเลยนะครับในคลิปในอะไรเนี่ยครับผมก็ตกอย่างนี้นะครับเนี่ย มีตัวผมก็รอไม่มีผมก็ย้ายหมาย นะครับมีผมก็รอไม่มีก็ย้ายแค่นี้นะครับไม่มีอะไร นะครับ มีตัวก็รอต่อ ปกติตรงนี้น่ากินนะ ตรงนี้ผมได้บ่อยนะเนี่ยปกติอะ แต่ทำไมวันนี้มันเงียบ สงสัย เมื่อกี้บอกคอ กินอยู่ครับกินอยู่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ ปลาไม่เยอะเหมือนภาคกลางนะภาคกลางปลาเยอะกว่า ตัวเล็กตอดไปแล้วครับทุกท่าน เดี๋ยววางสายเสร็จแล้วก็ตกจริงแล้วนะครับ ดูต่อ ขอบคุณนะครับ71ท่านที่เข้ามารับชมผมอาจจะไม่ได้อ่านข้อความนะ นี่ครับใกล้ๆเลยไม่ต้องไปไกล ไหนอ่ะ รอแป๊บนึงครับ ยุงเยอะมาก ลักษณะการตกก็ประมาณอย่างนี้นะทุกท่าน แสดงว่า ไม่มีตัว ย้ายได้เลยครับอย่างนี้ไม่ต้องรอ ไม่ต้องดูหมอ ถ้ามีตัวแป๊บเดียวก็ขึ้นมาแล้วครับทุกท่าน ไม่ใช่ว่าหมายหนึ่งผมได้แม่งเป็น10-20ตัวไม่ใช่นะหมายหนึ่งก็เต็มที่ 2-3 ตัว 4-5 ตัวแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสด้วย นะครับ นี่แสดงมันไม่มีเมื่อกี้เห็นไหมครับที่มันมีตัวนะถ้าเป็นปลากดคังมันแป๊บเดียวเข้ามาเลย นะครับ มีตัวเล็กๆทั้งนั้น อ่ะอีกสักไม้ดีกว่านะครับเดี๋ยว FC อายนะเนี่ยตกแล้วปลาไม่กิน แต่จะค่อยดูผลงานพรุ่งนี้เช้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูผลงาน รับรอง พรุ่งนี้เช้าอันนี้ตกสนุกสนุกก่อนร้อยมันค่ำหน่อยนึง ร้อยมันค่ำหน่อยนึงครับรอไปเรื่อยๆไม่เป็นไร ไม่กินไม่ว่ากันกับผมนะ ไม่กินไม่โกรธผมนะ ค่ำแล้ว การตีน้ำเป็นการกระตุ้นให้ปลาขึ้นมานะครับให้มันเหมือนมันได้ยินเสียงอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะขึ้นมา น้ำเยอะมากวันนี้ น้ำเยอะกว่าวันนั้นอีกนะที่ผมมาตกอะ ตรงนี้ โหมันไม่กินอ่ะ เอาเรียบร้อยครับกินแล้วกินแล้ว เอา อยู่นะครับอยู่มาแล้วมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับถ้ารอมันก็ขึ้นมา นี่ครับ FC หายเลยเมื่อกี้ 70-80 คน พอปลาไม่กินหายเลย นี่ครับโอ้โห ตัวสวยๆนะ เวลาจับนี่ก็ระวังหน่อยนะครับผมจับจนชำนาญแล้ว ออกอะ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 นี่เห็นไหม ขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามารับชมนี่ ปลากดเหลืองแม่น้ำปิง เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้จะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟัง นะครับ เราต้องรอมันหน่อยอย่างว่าครับข้างล่างมันเป็นกระชังปลามันก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมานะครับ ลักษณะหมายก็เป็นอย่างนี้นะไอ้ตัวนี้เอามันเป็นปลากดเหลือง นะครับ ปลากดเหลืองเราก็เอา นะครับ มีรังน้ำแข็งเรียบร้อย นี่ นะ ขอบคุณนะครับ FC 72 ท่าน FC จากสป.ลาว ขอบคุณนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับที่ผมตกนะนี่ ดูไว้ว่าอย่างลักษณะอย่างนี้น่าจะมีโอกาสที่มันมีปลาสูง นะครับเพราะน้ำตรงนี้ จะลึกประมาณสักไม่เกิน50 เซน นะครับแล้วยิ่งกลางคืนปลามันจะหากินน้ำตื้น นะครับจำเอาไว้เลย นะครับไม่จำเป็นต้องไปตกน้ำให้มันลึกมาก นะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับน้ำลึกถามว่าปลากินไหมกินนะครับ ถามว่าปลากินไหมปลากินนะครับแต่ น้ำตื้นจะเร็วกว่า นะครับ น้ำตื้นจะเร็วกว่า นะครับ อ่ะผมขออีกไม้แล้วกันนะเดี๋ยวถ้ามันมีตัวก็ จะได้ตกแบบเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีผลงานเพราะว่า รอแป๊บนึง อย่างที่ผมบอกครับมันมีตัวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแป๊บเดียว จริงถ้ามันมีตัวนะมันกินเร็วกว่านี้นะผมจะบอกไว้ให้ ถ้ามันขึ้นมาเร็วๆนะปุ๊บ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 กินเลย แม่น้ำวังไม่กินเลยเหรอ อ๋อถ้าน้ำลดไม่กินใช่ไหม นี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมชอบตกน้ำลดนะน้ำกำลังลดใหม่ๆเท่าระดับคลองเดิมอะเท่าระดับน้ำเดิมอะแล้วก็ให้น้ำยังขุ่นๆหน่อยนึงนะครับโอ้กระจายเลย ผมว่ามันกินจัดด้วย อันนี้ผมก็รอมัน ค่ำนิดนึง ขอบคุณนะครับ FC ขอบคุณนะครับหลายๆคนที่เข้ามาดู นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตกปลาแบบเต็มตัวแล้วนะเดี๋ยวผมจะย้ายหมายแล้วเพราะมันค่ำแล้วมันถ่ายมันก็มองไม่เห็นใช่ไหม นี่ครับสภาพหมาย เดี๋ยวต้องปิดไฟตกนะครับ มีตัวประกันแล้วหนึ่งตัวใช้เบ็ดแบบไหนอ๋อ เป็นเบ็ดกระป๋องครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้ายหมายแล้วนะ แล้วก็ขออนุญาตล่ำลา FC ด้วย ตาเบ็ดเป็นเบอร์ 8นะครับผมใช้ ก้านสั้น นะครับ ผมใช้ตะกั่ว40 กรัมถ้าน้ำแรงเห็นไหมดูน้ำแรงยังไม่ปลิวนะถ้าน้ำสั้นๆตื้นๆไม่ปลิวยังไงก็ไม่ปลิวแต่ถ้าน้ำลึกๆกันปลิว ผมใช้ตาเบ็ดยี่ห้ออะไรอ่ะ เนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วผมว่ามันดีนี่แต่แพงหน่อยนึง นะ อันนี้ดีแต่แพง นะครับ โอเค FC ผมขออนุญาตตกปลานะครับเดี๋ยวคอยดูผลงานนะครับว่ามันจะมีมากน้อยเพียงไหนนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับตอนนี้มันยังไม่เห็นนะครับยังไม่ได้ตกนะครับยังไม่ได้ตกจริงนะ เดี๋ยวถ้าตกจริงแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานพรุ่งนี้เดี๋ยวนะครับขอบคุณนะครับ FC 43 ท่านที่ยังรอรับชมอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตกปลาก่อนนะครับขอบคุณจริงๆนะครับจาก ผมเลยนะครับสวัสดีครับ